และนี่คือ Hilux Revo Smart Cab Prerunner 2.4 Entry Gear Auto นะครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam และไฟ Daytime Running Light นะครับผม และมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับของรถคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับผม จับคู่กับเกียร์เดินหน้าแบบออโต้ 6 สปีดนะครับ ในรุ่น Prerunner นะครับผมให้ระบบช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension นะครับผม ดิสเบรกหน้านะครับ ดรัมเบรกหลัง ระบบเบรก ABS EBD พร้อมระบบควบคุมการทรงตัว VSC TRC TSC พร้อมถุงลมนิรภัย 3 ลูกนะครับ ล้อแม็กในรุ่น Entry เป็นแบบรมดำนะครับผม ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับผม หน้ายาง 265 ขอบซีรีส์ยาง 65 นะครับ โคมไฟท้ายนะครับ ดวงใหญ่เป็นหลอด LED นะครับผม ให้แสงสว่างในยามค่ำคืนได้อย่างชัดเจน มาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับจากโรงงาน มือจับฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับผม ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ในรุ่น Entry นะครับผม ให้กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ ปรับพับเก็บได้นะครับผม ระบบอำนวยความสะดวกภายในนะครับผม กระจกเป็นแบบกระจกไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับได้ 4 ทิศทางเนาะ แล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับผม หน้าปัดถือว่าสวยงามเลยนะครับ คันที่ผมรีวิวนี้เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับผม ระบบเครื่องเสียงเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับผม เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ Bluetooth ระบบปรับอากาศนะครับ ระบบแอร์ก็จะไม่ใช่เป็นแอร์ออโต้นะครับผม แต่ว่าก็ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนเกียร์นะครับผม เป็นเกียร์แบบออโต้แบบเกรดไทนะครับผม ขั้นบันไดเนาะ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่หลงเกียร์นะครับ มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ให้ใช้งานด้วยนะครับ สำหรับ Hilux Revo ในรุ่น Entry นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับผม สวยงามนะครับผม เบาะผ้าก็ดูแลง่ายนะครับ ไม่ร้อนเนาะ Hilux Revo Smart Cab Prerunner นะครับผมถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสปอร์ตและเน้นการใช้งานนะครับ และในคันนี้นะครับเป็น Hilux Revo Smart Cab Prerunner 2.4 Entry Gear Auto นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 783,000 บาทนะครับผม กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับผม อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ รองรับน้ำมันสูงสุดที่ B20 นะครับ ก่อนจากไปนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ